สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อาบน้ำแม่อ้วนนะครับผม นี่ อ้วน อาบน้ำให้อ้วนนะครับนะ อาบน้ำให้อ้วนนะครับ ดูเด็กดื้อนะครับนี่ ดูความซน ดูความซน ของเด็กอ้วน เนี่ย ดูนะครับผมแม่ FC ดูอ้วนทำ ชุบแป้งแล้วเนี่ย ไหนพี่ชายเองอยู่ไหนพี่ชายเองทำไมไม่เอาดินมาโรยให้ น้องสาวหน่อยนี่ เนาะ จะได้ชุบแป้งอีกเอาตรงนี้อีกโอ้อีหนูจะเอาตรงนี้ โอ้ ชอบตรงนี้อีก อ๋อ เอา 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 เอาตรงไหนอีก เอาให้ทั่วเลย เอาให้ทั่วเลยครับเอาที่สบายใจครับ เอาที่สบายใจเลยครับ ชอบตรงไหนครับ ชอบตรงมีน้ำเอาเลย ฉีดน้ำให้เมื่อกี้เอง เล่นเลย เอาที่สบายใจเลยครับ ชอบแบบไหนจัดเลยครับ เอาเลยครับ เอา เดี๋ยวเอามาใส่ให้อีก ชอบแบบน้ำหรือชอบไม่แบบน้ำเอาจัดให้หมดเลย ไหนพี่เชคดูไหนพี่เชคอ่ะ เอาทรายให้น้องเล่นหน่อยเร็ว พี่เชคอยู่ไหน เนี่ยน้องอยากเล่นทรายอีกแล้ว แต่ให้เยอะๆเลย เนี่ย เอา จัดเลยครับ เห็นไก่ไม่ได้เอาไล่ไก่แล้วเอา นี่ข้างหลังอ้วนเนี่ยข้างหลังตัวหนึ่งเนี่ย จะอึแล้ว <laughs> อ้วนจะอึ อ้าว ท่อน้ำประปาแตกแล้วนะครับ บนสูงด้วย บนสูง บนสูงด้วย แน่ ฉี่ด้วยอึด้วยโอ้โอ้ ทำไมไม่อยู่กง มาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> เด็กอ้วนมาแล้ว มาโวยวายเหมือนแม่หญิงแล้ว มาโวยวายเหมือนแม่หญิงแล้วเอา เอา เอา เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาคัน คันอะไรเมื่อกี้ก็ถูแปลงให้อยู่ โอ้ยหนอ มาคันจังไดอีกนี่ เอา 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 เอาแล้ว เอาแล้ว นะ เอ๊ะ เอา เอา หันอีกแล้ว เอา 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 ดู ดู ดูความซน ดูความดื้อ ดูดิ เด็กดื้อนี่ ดู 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 ได้เล่นน้ำแล้ว ดีดเลยนะ เอา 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 เอาตรงไหน เลือกเอาเลย ถ้าชอบถูตรงไหนอ่ะ ถ้าชอบตรงไหน เอาที่สบายใจเลยครับ เอา เอา โอ้ย น้ำขึ้นมาถึงสวนอ้อยแล้วอ้วน อ้วน น้ำมาขึ้นถึงสวนอ้อยแล้วอ้วน ทำยังไง ถ้าลงนี่ไม่สูงนี่เรียบร้อยจม น้ำเต็ม นี่ยังสูง อ้วน อ้าว ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แม่ๆ FC ดูนะครับ ดู <laughs> ขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะถึงอ่างเด็กอ้วนแล้วนะครับ โอ้ย น้อ โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ เรียบร้อยเลยนะครับ อ้อยของเรานะครับผม ไม่เหลือ ปีนี้ เยอะกว่าปีที่ผ่านมานะครับ <laughs> เรียบร้อยเลย นู่นน้ำ นี่ก็อ่างเด็กอ้วน โอ้ย มีแต่น้ำเลย เด็กอ้วน น้ำเยอะมากปีนี้ ปีที่ผ่านมาเหลือประมาณสัก 5 เมตรได้นะครับ ไม่ถึงต้นใหญ่นี้นะครับผม ไม่ถึงต้นใหญ่นี้นะครับ นี่นะครับ ปีนี้เลยมาแล้วนะครับผม นี่ เข้าสวนอ้อยแล้วนะครับผม ปีที่ผ่านมาไม่เยอะขนาดนี้เลย อ้วนเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ เด็กอ้วนของเรานะครับ สวัสดีครับ